มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จัดกิจกรรมก้าวแรกสู่ความสำเร็จ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์และผู้ปกครอง เมื่อวันเสาร์ที่ สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมใหญ่ อาคารไทยบุรี พร้อมถ่ายทอดสดผ่านระบบซูม ไปยังอาคารเรียนรวม โดยมีผู้ปกครองจากทั่วประเทศเข้าร่วมกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน ทั้งในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ กิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อให้ผู้ปกครองได้ทำความรู้จักกับมหาวิทยาลัยในทุกมิติ ทางด้านวิชาการ การใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัย สิ่งอำนวยความสะดวก รวมถึงระบบการดูแลนักศึกษาที่ครอบคลุมทุกด้าน โดยมีการนำเสนอวิดีทัศน์แนะนำมหาวิทยาลัย การแสดงของนักศึกษาชมรมนาฏศิลป์ ช่วงไฮไลท์ของงานคือการกล่าวต้อนรับและบรรยายพิเศษโดย ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมบัติธำรงธัญวงศ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ซึ่งเน้นย้ำวิสัยทัศน์การผลิตบัณฑิตให้เป็นคนดีและคนเก่ง และแข่งขันได้ในระดับสากล โดยมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ติดอันดับโลกตามการจัดอันดับของ Time Higher Education ปี สองพันยี่สิบสี่ อยู่ในกลุ่ม หนึ่งพันสองร้อยหนึ่ง บวก และเป็นอันดับ หก ของประเทศไทย รวมถึงเป็นมหาวิทยาลัยสีเขียวอันดับหนึ่งของภาคใต้ และอันดับ แปดสิบเอ็ด ของโลก อธิการบดียังได้เน้นย้ำถึงจุดแข็งของมหาวิทยาลัย เช่น มีพื้นที่ เก้าพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ ไร่ ห้องเรียนอัจฉริยะ Smart Classroom กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ห้อง โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ขนาด สี่ร้อยยี่สิบหก เตียง และสนามกีฬาครบครัน สิบห้า ประเภท ทั้งยังเป็นมหาวิทยาลัยที่มีสวนไม้ประดับที่ใหญ่ที่สุดในมหาวิทยาลัยในประเทศไทย นอกจากนี้ มหาวิทยาลัยยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัย และการอยู่อาศัยหอพักนักศึกษา ระบบการดูแลสุขภาพ ค่าใช้จ่ายในการศึกษา และกิจกรรมเสริมทักษะ เพื่อให้นักศึกษาเติบโตเป็นบัณฑิตที่พร้อมทั้งวิชาการและคุณธรรม พร้อมรองรับการศึกษาที่เน้นการฝึกและปฏิบัติจริง ระบบติดตามการเรียนการสอนตามมาตรฐานสากล ยู เค พี เอส เอฟ และการฝึกสากิจศึกษา แปด เดือนเพื่อให้บัณฑิตสามารถแข่งขันได้ทั้งในและต่างประเทศ พร้อมกันนี้ อธิการบดีและผู้บริหารยังร่วมขับร้องบทเพลง รักวลัยลักษณ์ และเกียรติภูมิวลัยลักษณ์ ถ่ายทอดความรักความภูมิใจ และจิตวิญญาณของชาววลัยลักษณ์ ให้ผู้ปกครองได้สัมผัสอย่างลึกซึ้ง กิจกรรมก้าวแรกสู่ความสำเร็จ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ และผู้ปกครองจึงเป็นมากกว่างานต้อนรับ แต่คือก้าวสำคัญที่มหาวิทยาลัยวางรากฐานแห่งความเชื่อมั่นร่วมกับผู้ปกครอง เพื่อร่วมดูแลนักศึกษาให้เติบโตเป็นบัณฑิตคุณภาพ พร้อมเป็นกำลังสำคัญของสังคมและประเทศชาติต่อไป